เดี๋ยวอ่ะ อ่านว่าอะไรอ่ะพ่อ ทีละทีละอะไรเนี่ยนะ ว่าอย่างไรที่เราต้องจับก็คือปูเลยดิ แล้วตัวนี้ตายแก กลายไม่ตายหรอก โอ้ สิ่งนี้คืออะไรโอ้คำรามอีกละ วิธีคำรามสุดน่ากลัว ยังไงเราก็ต้องฆ่าตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่สองตัวที่สามแล้วก็ตัวที่สี่นะ ยังไงเราก็กล้องเพิ่มเอาไว้ไปเรื่อยๆแล้วคำรามใส่หน้า โอ้เดี๋ยวก็ตัวฉันมาฉันกลัว ก็ดียี่สิบเอ็ดแล้วช่าง มันก็ยี่สิบสี่สิบละ ยังไงเราก็กล้องเพิ่มอันนี้ก่อนนะผู้ชมไม่อย่างนั้นเราตายก่อน <laughs> ตายก่อนชีวิตเปลี่ยนแล้วเนี่ย สามารถยิงอย่างนี้ได้ ไม่เกินสิบนาทีมันก็ว่ากับมันที่สุดอืมอืมอืม เอาไป ฟันตัวตัว พอตัวแล้วรีบมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ฟันฟันฟัน เดี๋ยวไว้กันทีเฮ้ย อันนี้ค่ะอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือเข้าไปใต้ดินก่อนเลย ใต้ดินแถวนี้นี่ก็เราก็ไม่มีซีขาไม่มีอะไรครับมีแค่ของน้อยๆแถวนี้ ไม่มีอะไรมากอยู่ละอืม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  อันนี้น้องว่านะก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับเอาไปขายสิแค่นี้ก็ ไปนะครับ ก็แต่ก็คือวันนี้ คือ คำรามว่ะเรื่องพวกกลัวฉัน ก่อนเกิดเนี่ยกี่กันกันกันแกฉันก็ อืมเก่งนะกันนะ ใจกันกันกันช่วยนะตื้อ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  ตื้อ อันนี้เราแค่ทำเสียนะคะผู้ชม เดี๋ยวโอ้ยสิบสี่ พวกเลย ผู้ชมไม่ก็มีเสียงดังแปลกครับมันคือเสียงคำรามของมนุษย์เองที่กำลังอาไปเมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่อะไรเข้าใจผิดนะครับว่าเราเป็นเสียงคนนะครับ มันช่วยตัวนี้เสียงเนี่ยตืด เอาแก้แก้แก้มันก็ไม่ช่วยนะขอโทษแต่เงี้ยว มาแล้วมาแล้ว มันไปไกลๆมันจะรู้ตัวว่ามีตัวคนมา เราไม่เข้าใกล้ก็ไม่รู้เลย มาดีเลย อ๋อทำไมหนูไม่เก่งเลย หนูก็ผิดพลาดเนี่ยเลย เออเบื่ออะไรกันดิเลย แต่ตัวนี้เบื่อเดี๋ยวเร็วนี่นี่ คือจะเก่งแล้ว แล้วแล้วเบื่อเบื่อไหม นี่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  เดี๋ยวจะ มีอะไร เลยทำเควส เปลี่ยนไอ้ตัวนั้นอีกแล้วเนี่ย พ่อค้าครับผมไม่ได้มาหาคุณนะ อ่ะโอเคว่าคนนั้นก่อนคนนั้นเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรแล้วเนี่ย ศูนย์จะเมคเข้าไปดูเขาสิโครงการควรช่วยเหลืออะไรอยู่แล้วเนี่ย ตัว อืมควรยังไงดี ให้เราฆ่าลิงอีกแล้วอ่ะปาลานัก เออเดี๋ยวเชื่อเบอร์เชื่อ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  ดิชาลติก อะไรตาติกอืมอะไรตาติก รู้เงามันหาแล้วแต่นี้มีอะไรหนูก็เลยเปิดไว้นอนนะมันก็เลยมีของ แต่นั้นหนูเงามานานแล้วว่ามันมีอะไรแต่ค่อยขึ้นไปนะหนูกลัวว่ามีกับมอนเตอร์คุณคุณ เรื่องใจส่งเสียก่อนนะแล้วก็ปล่อยมันอีกรอบจะจะดี กวนไม่อาจเสียไม่ชอบได้ยินเสียงนี้หรอกเลย สงสัยชอบมีคนมาทำนาตรงนี้มั้งชอบมาไปเถอะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเก่งมากเลย เอาอีกแล้วเก่งอีกแล้ว เอาเก่งไปหน่อยฮะคำราม อืมว่าหนูก็ช่วยจากนั้นดีกว่าเพราะแค่มีคนมาตามหลังหนูตลอดเลยหนูก็เลยก็มาตามไง เพราะหนูไม่ใช่ใครมาช่วย ไม่อย่างนั้นเควสหนูก็ไม่เต็มกำลังที่จะสู้ไอ้ตัวนี้ได้ ดิ อ่าแล้วเหลืออีกหนึ่งแล้วจ้ะ เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ก็สามารถทำเลยรอดได้ เออห้าหกเออสักที แล้วก็การนี่ เพิ่มหน่อย แล้วพุ่งเพิ่มนิดหน่อยสักนิดหนึ่ง แล้วกลับไป เขาก็ไปเที่ยวแถวนี้ด้วย โอ้สกิกสิบ โอ้ เดี๋ยวเลย ครับผมมาแล้วลูกค้าครับ The banana is ready มาอีกตัวแล้วเนี่ยได้เลยขอผมดำได้จ้ะ เด็กเวกเล่นได้แต่ไม่โอ้ คุณทำได้คุณก็ได้อันนี้ มันทำได้ดีมาก แค่นี้เราเริ่มสุดดีแล้ว กี้เสียหลังเลย เขาเชื่อดีเลยเนี่ย เดี๋ยวค่อยเชื่อเธอนะนะว่าฉันรักเก่ง ชอบใส่ยีใส่หน้าหนูฆ่าหนูดูแล้วก็มาเข่ง อะไรคนนั้นเขาขี่เรือไปแล้วนะ แต่ป้าก็ไปทางโน้นแล้วแล้วก็ไปกัน เพราะนั่นไงก่อนนั้น เรือแล้ว ก็ไปทำอะไรที่ก่อนนั้นกันนะ อีกเคียวสามหมื่นนะโอ้สามหมื่นร้อยก่อน ที่นั่นคือสำหรับรถสัตว์ กันขี่เรือหน่อย ขี่เรือไป ว้างแล้วก็เวลเขาไหลด่างแล้วนะ เขียวนี้มีให้ฝังเยอะแฮะ ไม่รู้ว่าเวลเขาไหลจะด้วยเออ นะคะ